มาสวดติปาติโมกข์อันเดียวไง นอกนั้น ได้ตั้งแต่เป็นเณรหมดละ ตื่นเช้าขึ้นมา อุปถากครูบาอาจารย์นี่ตีสี่ครึ่งนี่เราถึงกุฏิท่านแล้ว กราบลงหน้าประตูท่านปั๊บปั๊บสามครั้งเคาะประตูปั๊บปั๊บปั๊บ ให้รู้ว่านี่เณรอุปถาก หรือพระอุปถากมานะท่านจะจำสัญลักษณ์ได้ ไม่ใช่เคาะตามอารมณ์เคาะกี่ครั้งก็ไม่รู้ ท่านไม่เปิดประตูให้ เพราะฉะนั้นเณรอุปถากพระอุปถาก ต้องทำอนัตสัญญากับท่านเอาไว้ว่าถ้าผมมาผมจะเคาะสามครั้งนะครับ เออท่านจะจำ เคาะสามครั้งไปถึงปั๊บก็ แต่ก็เว้นจังหวะอีกนิดหนึ่งก็เอาอีกให้มันได้สามครั้ง ครั้งละสามครั้ง ท่านก็จะรู้ว่านี่เณรอุปถากพระอุปถากท่าน เพราะมันยังไม่สว่างท่านจะได้เปิดประตูให้ ถ้าไม่ใช่ไปถึงก็ เคาะปันมัน พอแม่มันสิขึ้นโรงพยาบาลตาย ครูบาอาจารย์ท่านก็จะรู้ทันทีว่าโอ้นี่คนข้างนอกเว้ยไม่ใช่คนในวัด จะเปิดประตูให้ก็ต้องระมัดระวังก็ต้องดูก่อนมัน มันมาร้ายมาดีมันจะมาปล้นเราหรือเปล่าหรือมันจะมา นั่น นั่นครูบาอาจารย์มันฝึกตั้งแต่เคาะประตูคน เดินขึ้นมาปั๊บ ถ้าเสียงดังเกินนั่นปั๊บบางทีท่านก็เอ็มเลย ให้รู้ว่า มึงโมเมนต์อุปถากเลยมันยางขึ้นมา พอเสียงการยางมันสะเทือนตามเลยจังหวะการเดิน ดังนั้นครูบาอาจารย์มันจะฝึกเราทุกกระบวนมารยาทให้รู้สติให้รู้เลย เพราะนั้นไปถึงปั๊บนี่ ไฟไม่ได้เปิดในห้องยังมืดอยู่ทำไง เราก็ต้องรู้ว่ากระโถนของท่านวางไว้ตรงไหนบาตรของท่านวางไว้ตรงไหน แม้กระทั่งจะไม่เปิดไฟกลัวไฟสว่างหน้าท่าน ก็เข้าไปคลำหาบาตรหา สังฆาติท่านถูก ไม่ใช่สเปะสปะไปเหยียบหัวท่านเหยียบขาเหยียบแม้กระทั่งชนกระโถนชนบาตรตกหล่นเละเทะไม่ใช่ ไม่เปิดไฟก็สามารถรู้ได้ว่านี่กระโถนวางไว้จุดนี้ เพราะเราเป็นพระอุปถากเณรอุปถาก บาตรท่านวางไว้จุดไหน สังฆาติท่านวางไว้บนบนไหน วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นอุปถาก ทำจิตทำความละเอียดของการ ดูแลครูบาอาจารย์อย่างดีให้ล่งโตเลยนะ เออ เข้าไปถึงปั๊บก็กราบเพิ่นเทื่อนึงปั๊บนี่ก็ เดิมแรกกัน อืม เขาไปเอาบาตรเพิ่น คอยยกออกมาออกบาตรโดยประมาณนะ เออท่านจะวางบาตรเอาไว้ข้างๆอย่างนี้ เออแต่พวกสังฆาติจะมูอีกมุมหนึ่ง บาตรนี่จะอยู่มุมนอก เพื่อให้ง่ายต่อพระเณรอุปถากมาเอา จะได้ไม่ข้ามไปหาท่าน แต่สังฆาติเนี่ยก็จะอยู่เหนือไปกว่าบาตรอีกหน่อยหนึ่ง ให้มือของท่านยื่นถึง เนี่ย ยิ่งท่านในพรรษายิ่ง ต้องให้ยื่นถึง อย่าให้มันขาดจากมือที่ยื่นถึง ถ้างั้นมันจะกลายเป็นอยู่ปราศจากไตรจีวรต้องอาบัตินิสกียปาจิตตี เป็นวินัย ไม่ใช่ตากสังฆาตินู่นเอาไว้ในราวผ้าตัวเองมานอนอยู่ในกุฏิจนถึงสว่างนี่แหละ พวกอยู่ปราศจากไตรจีวรจนถึงอรุณขึ้นเป็นอาบัตินิสกียปาจิตตีพระเรา เพราะฉะนั้นสังฆาเราต้องวางเอาไว้ที่มือเราสามารถจะยื่นถึง เป็นวินัย บาตรก็เหมือนกัน อย่าทำเหมือนพวกเณรไม่เคารพของหาอยู่หากินในพวกนี้ขี้ทุกข์ หูไปถึงใดอายไปถึงนั่นเทวดาตำนี้คนกับตำนี้ปราชญ์บัณฑิตกับตำนี้ บาตรนี่โอ้ยไปล่างบาตรเพิ่นปีห้อย เจ็ดขนาดนั้น ดูแลยิ่งกว่าชีวิตละบาตร ถามว่าทำไมต้องดูแลยิ่งชีวิตเอาบวชพระถ้าไม่มีบาตรบวชได้ไหม เห็นว่าอุปชาถาม อายันเตปัตโตนี่บาตรแกใช่ไหมเนี่ยถามประเด็นแรกเลยว่ามีบาตรผ่านไหมบาตรเนี่ยถ้าบอกนัตถิพันเตไม่ใช่ไม่มีก็จบเลยงานบวชเลิกแค่นั้นเลย อย่างอื่นก็บวชไม่ได้ทำไม่ได้แล้ว ถามถึงบาตรซะก่อนค่อยถามถึงไตรจีวรอายันเตปัตโตเสร็จแล้วมาจับสังฆาติเราอายันสังฆาติแล้วมาจับจีวรเอายังอันตรวาสโกอัตราสังโฆแล้วก็มาจับสมุงอายังอันตรวาสโก ถามสี่อย่างนี้ทะลุว่ามีครบเออจึงให้ไปบวช ให้ไปยืนคอยอุปชาอยู่ข้างนู้น ให้พระผู้สวดไปสอบถามอีกเห็นไหม มันไม่ใช่ของกระจอกงอกง่อยนะบาตร คนจะเจริญไม่เจริญดูวิธีการล้างบาตรการเก็บบาตรการบริหารบาตรเนี่ยครับ ยิ่งเฉพาะอย่างเราพระป่าพระฉันข้าวในบาตรแล้วยังทิ้งบาตรกลาเกลื่อนเนี่ย พูดง่ายๆคือคนที่อาจารย์คิดอยู่ในใจว่าคนที่น่าสมเพชที่สุดในโลก พวกนี้ไม่รู้แม้กระทั่งอย่างขอทานยังรู้คุณค่าของกะลานะครับ ตื่นเช้าขึ้นมามันเอากะลาไปขอทานนี่เวลามันมาถึงที่นอนมันเก็บกะลาไว้ด้วยชีวิตมัน เพราะกะลามันคือหัวใจของมัน เราเป็นพระเป็นเณรเนี่ย บาตรก็คือหัวใจของเราเป็นพระเป็นเณรไม่มีบาตรเอาอะไรบิณฑบาตกิน ขนาดปานนั้นนะพระเณรบางรูปยังทิ้งบาตรกลาเกลื่อนน่าสมเพชทำตัวทุเรศยิ่งกว่าขอทาน อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองเท่าขอทานนะ ดูขอทานนะมันเก็บกะลาไว้ยิ่งชีวิต นี่เราพวกเราบางองค์นี่เดินไปเห็นทิ้งบาตรกลาเกลื่อนเก็บบาตรไม่เรียบร้อยนี่ทุเรศยิ่งกว่าขอทาน อย่าไปดูถูกว่าขอทานไม่มีจรรยาบรรณนะ เขาบูชากะลาเขายิ่งจุ้ยนะ เคยมีเรื่องเล่าไปนั่งขอทานไอ้เพื่อนขอทานอีกคนหนึ่งนั่งมองเห็นเอ๊ะทำไมไอ้นี่มันนั่งขอทานแต่ละที เงินได้กหาปณะได้รูปีเต็มอยู่ตลอดไอ้กูไม่ค่อยได้ มันก็ไม่มีอะไรน่าพิศวาสไปกว่ากูดูไปดูมาหรือมันจะ อยู่ที่กะลามันวะ พอไอ้นี่วางกะลาไว้ ไปไปไปฉี่ไปชิงช่องกลับมาเอากะลาหายนี่ เห็นไหนได้ขอทานอีกฟากหนึ่งขโมยไป เกิดศึกชิงแย่งชิงกะลากัน พอคิดว่าเสน่ห์มันอยู่ที่กะลา ตอนหลังมาปราชญ์บัณฑิตเขายืนมองดูพฤติกรรมขอทานสองคน เขาก็เลยหันมาสอนลูกศิษย์เห็นไหม คนเรามาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองแม้กระทั่งขอทานเนี่ยคนคนหนึ่งนะ มันไม่เคยจะดูแลแม้กระทั่งกะลาของมันเดินไปถึงตรงไหนมันก็หยิบเอาของนั้นไปขอต่อ แม้กระทั่งกระเบื้องมันก็ไปขอ เสร็จแล้วพอมันได้เงินมันก็โยนกะลาโยนกระเบื้องที่มันไปขอเขาทิ้ง ซึ่งผิดไอ้คนคนนี้มันดูมันเช็ดกะลาของมันดีเก็บถนอมใส่ย่ามของมันทนุถนอมอย่างจัง คนรู้บุญคุณแม้กระทั่งสิ่งของที่ใช้เลี้ยงชีวิตนั่นคือคนที่เจริญ คนที่รู้ไม่รู้บุญคุณสิ่งของที่ตนใช้เลี้ยงชีวิตนั่นคือคนที่เกิดมาแล้วฉิบหาย หากินไม่เจริญ เหมือนกับชาวนาทิ้ง ทิ้งไถทิ้งคราบทิ้งจอบทิ้งเสียมเกะกะบ่เก็บบ่เมียน เหมือนกับนายช่างทิ้งเลื่อยทิ้งค้อนตอกตะปูทิ้งทิ้งตลับเม็ดไม่ดูแลก็เจริญในหน้าที่การงานไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น เหมือนกับโชเฟอร์ขับรถ เปิดประตูไม่ทำความสะอาดไม่เช็คไม่เกียร์ไม่เติมน้ำมันเครื่อง ไม่ถนอมเครื่องรถก็ฉันนั้นเหมือนกัน เหมือนกับสมณะไม่ถนอมบริขารก็ฉันนั้นเหมือนกันไม่เจริญหรอก นี่ธรรมะเปรียบเทียบเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครที่มันเบิ่งแม่แย่งบริขารเจ้าของบ่เป็นหัดอายขอท่านมัน ไอ้นี่ก็คอยจะจ้องจะเอาแต่กะลาเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่กะลา มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวของคนที่เขาใช้กะลาเนี่ยเขามีความรู้เราความรู้คือกูมีกะลาเนี่ยกูถึงมีกิน ดังนั้นกูจะต้องเก็บกะลานี้ไว้ด้วยชีวิต เก็บล่างเมี่ยนอย่างดีพอไปนอนอยู่ไซก็เอากะลาใส่กระเป๋าหนุนหัวไว้คุณ ซึ่งพิษบักนั่น พอไปขอท่านดึงเงินในทองมาเสร็จแล้วโยนกะลาทิ้งไปหาข้างหน้าต่อพวกหวังกินน้ำบ่อหน้า เสร็จแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่ตนเองทำมา เหมือนกับชีวิตของเณรบางรูปนี่แหละ เรื่องบาปนี่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก รู้ไหมอาจารย์สะเทือนหัวใจเศร้าสลดใจยังไงเราเปรียบเทียบกับเรื่องนี้แล้วว่าชีวิตมึงนี่ทุเรศยิ่งกว่าขอทานครับ ในสายตาของอาจารย์ที่เล่มมูสูแบบนั้นจำไว้ เนี่ยพระเจ้าแผ่นดิน นักปราชญ์ที่เป็นไปเห็นมันก็เลยสอนลูกศิษย์เห็นไหม แม้กระทั่งขอทานมันเจริญต่างกันเพราะมันรู้จักรักษาบริขารอุปกรณ์ที่มันทำมาหากิน คนเราเรียนศิลปะอะไรมาได้ศิลปะไหนใช้ชีวิตเลี้ยงชีวิตไม่เคารพในศิลปะนั้นก็ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้ยากแต่เพียงนั้นเหมือนอย่างเราอยู่ในผ้าเหลืองนี่เราอาศัยบาตรนี่หาอยู่หากินไม่เคารพบาตรไม่เคารพ บริขารไม่เคารพสิ่งของที่ตนเองหาเลี้ยงชีวิตก็เจริญยากทำนั้น คือจะนักร้องบ่ถนอมเสียงเจ้าของบ่รักษาศิลปะของการร้องการฝึก เดี๋ยวก็ตกอับบ่มีไผก็จ้างไปห้องเพลงให้เขาฟัง ทุกอย่างมันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตทั้งนั้นแหละจำไว้นี่ เณรอยากจะเจริญในชีวิตเณรไปอยู่ในตำแหน่งไหนเลยเณรไม่รักษาตำแหน่งนั้นหรือศิลปะของตำแหน่งนั้นเณรก็เจริญในตำแหน่งนั้นในหน้าที่การงานนั้นไม่ได้ วันนี้ธรรมะว่าด้วยกลา เออ วันก่อนธรรมะว่าด้วยม้าม้าเคยกินขี่อยากกินของเก่ากินขี่คือเก่า เออเนี่ยเอาธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวมาสอนไปใช้ในชีวิตนะ แต่ว่าหลับตาจินตนาการดูมันเป็นจริงหรือเปล่า ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังฆปา จันโทนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน อาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังชยสิทธิธนังลาภังโสทิขพยังสุขังพลัง เทริอายุจวันโนจาโอกังวุติจยสวา อาตาวาสาจายุจาเทวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา ตาปะพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา อาปะธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา อาปะสังฆานุภาเวนะ สาธาโสติ ภ วันตุเต เต้าเจ็บแขววันนี้บู เต้าเจ็บหรือว่าแขว ให้ถอนบ่ ให้ถอนเป็นรายที่สองก็จากเบบี้เออ เออบอยบี้บ่ จะได้เป็นแขวร้อนแต่น้อยคือกัน พวกบ่เคยทำความสะอาดร่างกาย ก่อนนอนบ่สีแขวบ่อาบน้ำนี่แหละผลกรรม แขวปวดสติละแม่งเจาะ ทีหลังถ้าขี้คานอาบน้ำบ้วนปากซะก่อนค่อยนอน หัดเป็นคนรู้จักอนามัยบ้าง นะ มุเจ้าเป็นวัยรุ่น ลองเอาแขวมายิ่งใส่กันกับอาจารย์เบิ่งแขวไผสะอาดงามกว่ากัน นะ ว่ามันเคลือบทองคำเป็นแท่งๆนะ เออ ว่ามันเคลือบทองคำมาไปเป็นแท่งๆอยู่บ่ เวลายิ่งยิ่งแขวออกมาหรือเรื่องอ้อย